สวัสดีครับท่านนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมในปีที่ 493 นะครับผมหน้าหมายนิปปอนจำกัดมหาชนครับผม วันนี้เรา มาลง ตกปลากายกันครับผมวันนี้ เรามาลุ้นกันครับผม ว่าจะได้สักกี่ตัวครับผมวันนี้เราก็ตกเหยื่อกุ้งไปนะครับผม2หลัง3หลังนะครับผม แล้วก็มาตกปลากายปลา อันนี้กันครับผมปลานิลกันครับผมปลาตะเพียนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้สักกี่ตัวจะกินหรือ จะหาดหรือจะแห้วนะครับผมวันนี้คอยติดตามรับชมครับผม วันนี้ฝนตกนะครับน้ำค่อนข้างขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมลงตก2ระยะวันนี้45กับ54ครับผมอาจจะไปถึง63ครับผมทุกติ้งเหยื่อสดกุ้งนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่ง EP ที่493นะครับผม หน้าหมายนิปปอนจำกัดมหาชนนะคอยติดตามรับชมครับผมตอนนี้ลงเบ็ดลงอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตก ลำไปสักพักหนึ่งครับตะเพียนกินเรื่อยๆอยู่นะครับผมปลาเริ่มกินแล้วครับ โอ้เสียดายครับผม โอ้ งามครับ งามครับ โบมาแล้ว โอ้โห งาม นะครับ โบโบครับผม เดินแบบครับ สวยครับ โอ้ สวยครับ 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 ขอให้สวยๆเลยครับ ครับผมตอนนี้มาช่วงบ่ายแล้วครับผมเมื่อกี้โดนสัตว์ประหลาดไปครับผมไม่ได้ตัวนะครับผมโอ้เสียดายมากๆครับผม ครั้งแรกเลยนะครับวันนี้ รอบวันนี้ น่าจะตัวใหญ่อยู่ก็น่าจะเกี่ยวครับผมไม่ติดครับผมวันนี้นะมีนานาชิงหลิวกับหลิวงบน้อยมาตกปลาอยู่ครับเพิ่งมานะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปว่าจะได้ตัวไปหรือเปล่าครับตัวไซส์ใหญ่ๆครับไซส์แว้นก็ได้ไปเยอะพอสมควรนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า10 โลนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับช่วงหลังนี้ครับว่าเป็นไงครับคอยติดตามรับชมครับ ครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับผมใน EP ที่ 493 นะครับผมหน้าหมายนิปปอนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำจุดนี้ใหม่อีกทีหนึ่งครับผม ลงเหยื่อไปค่อนข้างเยอะครับผมปลาช่วงเช้ากินดีครับผมมาช่วงบ่ายๆมาเริ่มเงียบลงเงียบลงครับ มาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับผมมีนะมาตกชิงหลิวทางนี้นะครับผมเพิ่งมาครับผมทางนี้ก็ตกหน้าดินครับผมน่าจะกำลังจะกลับผม เมื่อตอนเช้าปลากินดีอยู่นะครับผมน่าจะได้พอสมควรนะครับน่าจะไม่ถึง10 โลครับผม เดี๋ยวเราทยอยกินไปกลับบ้านเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่ง EP ที่ 493 น้ำหมายนิปปอน เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน EP ที่ 493 หน้าอ่าง แถว ประปานิปปอนนะครับผม มาทางแยกซอยสุพรรณครับผมวันนี้มาตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่ตี 5ครับผมมาตกอยู่ช่วงเช้ากินดีมากครับผมสายๆมาเริ่มเงียบไปเรื่อยๆจนถึงเย็นครับผมมีนะนักตกปลาเริ่มทยอยมาเดี๋ยวมาดูปลารวมครับผม ครับ ได้พอได้อยู่ครับน่าจะได้สัก 5-6 โลเองนะครับ มีไซส์โบโบตัวหนึ่งครับตัว2ตัวครับผมประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำหมายนี้ใหม่อีกทีนึงครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเสียดายครับไม่กินทั้งวันครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับผมใน EP ที่ 495 นะครับผม หน้าหมายที่ป้อนครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ